Subaru Forester สองจุดศูนย์ปีไหนคะ
ครับ ปีสองพันสิบห้าครับ
ปีสองพันสิบห้า นะคะอ่ะมาติด P-SAVE จากวันนี้นะคะ ใส่หน้าเครื่องได้ สอง ตัวนะคะ รถยุโรปคุณมากมันจะมองแล้วทรงท่อจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยคือแบบว่า ลิ้นปีกเนี่ยมันจะตื้นแล้วมันจะหันไปทางเนี้ยเหมือนรถโฟล์กอะนะคะ รถเบนซ์อะไรบางคันอะไรเงี้ย ออดี้อะไรเงี้ยวอลโว่ทรงท่อจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะใส่สวนตรงลิ้นเร่งไม่ได้เพราะลิ้นเร่งมันตื้นนะคะ ต้องใส่แบบนี้ อ่ะนี่เริ่มจากกองนะคะ อันนี้ถอดแคมออก ถอดแคมออกนะ อันนี้เราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนเนอะ อันนี้เราเข้าลิ้นเร่งนะคะ ลิ้นปีกนะคะ อันนี้เราสวมอุปกรณ์เข้าไปแล้วนะคะ เราจะเอาด้านขอบอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ปลายแหลมนะ ยัดเข้าไปทางนี้นะคะ ท่อยางมันมีบ่าในของมันอยู่แล้วนะคะ เราเอาขอบอุปกรณ์ของ P-SAVE เนี่ยมันจะมีขอบอยู่ที่บานอ่ะ ดันเข้าไปให้มันฟิตพอดีนะคะ อ่าให้ดูของทรงกันแบบนี้มีรหัสตอกนะ อันนี้เป็นรหัส วี จี โอ นะคะ ตัวมันจะมีหลายขนาดนะ ทรงสั้นทรงตื้นทรงสูงนะคะ เราเอาด้านปลายแหลมเนี่ยโผล่แบบนี้ เอาด้านขอบไปยัดเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้รหัส วี จี โอ นะคะ จะมีรหัสตอกอยู่นะคะ อันนี้เป็น Subaru นะคะ สองจุดศูนย์ อ่ะ อันนี้ก็เดินด้านกองเลยนะคะ คลายแคมออกใส่เข้าไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัว รหัส แม็ก ค่ะ เอ็ม เอ เอ็กซ์ Max จะมีรหัสตอกอยู่ด้านปลายแหลมเข้าแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องใช้ก็มีครีมนะคะปากจิ้งจก แล้วก็ ประแจไขควงเบอร์ น่าจะเป็นเบอร์แปดนะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ที่ไข เนี่ยค่ะ สวมแค่นี้เองไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยแป๊บเดียวนะคะ ลูกค้าถ้าใช้รุ่นนี้อยู่สามารถซื้อไปติดเองได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราสวมกลับรัดแคมแค่นั้นเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องวอร์มเครื่อง รถเบนซินไม่ต้องไล่ควันค่ะ สตาร์ทไปสักสามนาทีเดินนิ่งไว้ก็ได้ แล้วก็ไปลอง test เดินหน้าถอยหลัง ถนนทางตรงข้างบนได้เลยนะคะ ติดแล้วรถของเราจะได้หายอืดหายตื้อเครื่องนิ่งหายสั่นนะคะ ช่วยลดควันดำนะคะ ตีนต้นตีนปลายมาดีหายอืดหายรอรอบนะคะ ช่วยประหยัดน้ำมันได้เพราะว่าเรากดหรือไม่กดคันเร่งรถมันจะไหลเองนะคะ รถมันจะไหลเองแล้วนะ แตะไม่แตะคันเร่งอะเท้าจากเบรกรถไหลเองนะอ่ะทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้เลยนะคะเราลองได้เลยจำหน่ายมา สามสิบ ปีแล้วจ้ะ Subaru สองจุดศูนย์ นะคะ P-SAVE จ้ะ อ่ารถไหลเองได้นะคะ เมื่อกี้รอบไม่กดคันเร่ง อันนี้ให้กดคันเร่งแล้ว Subaru นะคะ สองจุดศูนย์ Forester ใส่สองตัว อ่ะอันนี้กดคันเร่งแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าเออ เรากดเนี่ยมันไปมันพุ่งไปตามเท้าแล้ว เมื่อก่อนเรากดแล้วมันจะรู้สึกว่าหนักๆ
ครับ
มันไม่ค่อยจะไป
ครับ ครับ
เพราะมันรอรอบเนาะ
ครับ
อ่ะทีนี้คือดีขึ้นแล้วนะคะ ต่างแล้วเดี๋ยวลองวิ่งข้างนอกค่ะ
P-SAVE Super Turbo ติดตั้งรถระบบหัวฉีดดีเซลและเบนซิน ราคาตัวละ หกร้อย บาท จำนวนตัวการติดตั้งการใส่แตกต่างกันตามลักษณะของทรงเครื่องยนต์ ตามรถรุ่น สามารถติดตั้งติดสวมเองได้ ของไปตรงรถตรงรุ่น ราคาไม่แพงและดีฟังผลต่างทันที ไม่มีหมดอายุ ไม่มีดัดแปลง ไม่ต้องมานั่งจูน ไม่ต้องมานั่งแมป ติดตั้งอุปกรณ์อย่างอื่นมา สามารถติดใช้ร่วมควบคู่ได้ ใช้ไปยาวและดีฟังผลต่างทันที P-SAVE Super Turbo ผลงานเพียบในช่อง YouTube และเพจร้าน ผลิตจำหน่ายมา สามสิบ ปี มีหน้าร้านมีสาขา ยี่สิบหก สาขา P-SAVE Super Turbo